สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงชะตาประจำเดือนมิถุนายน 2565 นะคะสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปของคนลัคนาราศีตุลนะคะเรามาดูกันนะคะว่าในเดือนนี้มีดาวอะไรย้ายบ้างนะคะก็มีดาวพุธย้ายนะคะย้ายเข้าสู่ราศีพฤษวันที่ 7 มิถุนาแล้วก็ย้ายอีกครั้งเข้าสู่ราศีเมถุนวันที่ 26 มิถุนาดาวเกตย้ายเข้าสู่ราศีกุมวันที่ 13 ดาวอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ราศีเมถุนวันที่ 15 ดาวศุกร์ย้ายเข้าสู่ราศีพฤษวันที่ 19 นะคะดาวอังคารย้ายเข้าสู่ราศีเมษวันที่ 26 ส่วนดาวเสาร์เนี่ยโคจรแบบภาคองศาวันที่ 7 มิถุนาจนถึงวันที่ 10 ตุลานั่นเองนะคะคนลัคนาราศีตุลเป็นอย่างไร ดาวเจ้าเรือนตัวตนของท่านเนี่ยก็คือดาวศุกร์ ดาวศุกร์นะคะอยู่ในเรือนปัตตนิ แล้วได้มาตรฐานเป็นประเนี่ยนะคะเป็นจังหวะชีวิตที่อ่อนแอค่ะเหมือนกับ ไม่มั่นคงนะคะมาตรฐานต่ำตัวตนของเราก็ไม่ค่อยมีพละกำลังเท่าไหร่นะคะแล้วก็ ทำอะไรก็เหมือนกับยังไม่ค่อยราบรื่น นะคะแต่ว่าก็ผ่านพ้นไปได้นะคะเพราะว่า ได้อุดมเกณฑ์อยู่นะคะถึงแม้จะมีการสะดุดมีติดขัดบ้างนะคะแต่หลังวันที่ 19 มิถุนายนไปเนี่ย ดวงชะตาจะดีนะคะแต่ช่วง 1-19 นี้ไม่ค่อยดีเลย นะคะเป็นอะไรที่ยังจะต้อง ประคับประคองไป อย่าทำอะไรที่บุ่มบามเพราะว่ามันก็เกิดปัญหาได้นะคะเพราะว่าก็ยังเป็นพินทุบาทด้วยนะคะสุกเล็งนะคะแล้วก็เป็นประอีกต่างหากเนี่ยนะคะไม่ค่อยมั่นคงไม่ค่อยดีนะคะ ทีนี้ เมื่อดาวศุกร์ย้ายหลังวันที่ 19 ไปมันเหมือนฟื้นตัวก็จริงแต่ก็ยังอยู่ในเรือนมรณะนะคะก็ยังคาดหวังอะไรเกี่ยวกับ การทำอะไรให้เกิดความสำเร็จเนี่ยยังไม่ค่อยได้ดีนะคะเพราะว่าตัวตนเจ้าชะตาเนี่ยยังอยู่ในเรือนที่เสียนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเดือนนี้ก็ถือว่าเป็นเดือนที่ประคับประคองทำอะไรไปตามรูทีนไปทำตามกิจวัตรไปทำอะไรที่แบบ เป็นสิ่งที่เราต้องทำประจำไปอย่าทำอะไรแบบโลดโผนนะคะเพราะว่าก็เสี่ยงต่อการเกิดปัญหาการติดขัดได้นะคะทีนี้เรามาดูเรื่องการงานดีกว่าการงานเป็นอย่างไรการงานจะมีอุปสรรคมีปัญหาอยู่นะคะ เพราะว่าเราเห็นเนี่ยอย่างดาวพฤหัสเนี่ยก็ยังอยู่ในเรือนอริเนี่ยนะคะดาวอาทิตย์ก็ตกอยู่ในเรือนมรณะเนี่ยนะคะแต่เมื่อดาวอาทิตย์ย้ายวันที่ 15เนี่ยดาวอาทิตย์เข้าไปอยู่ในเรือนสุภะเนี่ยอะไรอะไรก็จะเริ่มดีขึ้นนะคะการงานการ การทำอะไรก็ตามที่คาดหวังผลสำเร็จเนี่ยจะเริ่มพัฒนาเริ่มมีความก้าวหน้า เริ่มเกิดความสำเร็จ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าดาวพุธย้ายด้วยเนี่ยนะคะดาวพุธเนี่ยจะอยู่ราศีเมษเนี่ยวันที่1ถึง7หลังวันที่7ไปก็จะดีขึ้นด้วยเช่นกันนะคะเพราะว่าตัวปัญหาตัวอุปสรรคหรืออะไรที่รบกวน ในชีวิตเนี่ยที่เล็งลัคนาอยู่เนี่ยเขาเริ่มย้ายออกแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเจ้าชะตาก็จะมีความสำเร็จ มีความราบรื่นขึ้นในการใช้ชีวิตนะคะด้านการงานก็เช่นกันก็จะเกิดความก้าวหน้าเกิดความสำเร็จได้นะคะทีนี้เรามาดูเรื่องการเงินเป็นอย่างไร การเงินเจ้าชะตาคือดาวอังคารนะคะดาวอังคารอยู่อาลิค่ะ ก็ถือว่าการเงินติดขัดการเงินไม่ราบรื่นคาดหวังสิ่งใดเกี่ยวกับเรื่องการเงิน ไม่ค่อยลงตัวนะคะถึงแม้ว่าจะอยู่คู่กับดาวคู่สมพลเนี่ยนะคะแต่ก็ยังไม่ได้เกิดผลดีเท่าที่ควรนะคะเพราะว่ายังมีภาระเยอะมีรายจ่ายเยอะนั่นเองนะคะถึงแม้อาจจะมีรายรับเข้ามาบ้างเพราะว่าเป็นดาว คู่ที่ดีนะคะคู่สมพลแต่ว่าคุณจะมีรายจ่ายเยอะนั่นเองนะคะ หลังวันที่26ไปดาวอังคารย้ายการเงินจะเริ่มฟื้นตัวนะคะแล้วก็ได้ตำแหน่งเกษตรด้วยเพราะฉะนั้นคนที่คาดหวังเกี่ยวกับเรื่องการเงินให้ดีขึ้น หลังวันที่26ไปจะเห็นได้ชัดเนี่ยนะคะเพราะว่าการเงินก็ย้ายดาวการเงินก็ย้าย ดาวแห่งความสำเร็จ ก็อยู่ในตำแหน่งที่ดีแล้วหลังวันที่26ไปนะคะเพราะฉะนั้นเดือนนี้ประคับประคองเรื่องการงานการเงินให้ดีๆนะคะและตัวตนของเรา ทีนี้เรื่องความรักเป็นอย่างไร ดาวเจ้าเรือนความรักอยู่ในเรือนอารินะคะก็คือดาวอังคารดาวดวงเดียวกับดาวกระดุมพระนั่นเอง ก็เกิดความขัดแย้งเกิดความไม่ลงรอยเกิดความไม่เข้าใจกันบ้างนะคะ แล้วก็ทะเลาะกันง่าย ในเรื่องที่ในสิ่งที่ไม่ควรทะเลาะก็มีเนี่ยนะคะเพราะว่าตัวเราก็ไม่ค่อย เข้มแข็งดี เจออะไรเข้ามากระทบหน่อยแล้วก็ไปแล้วเราก็จะทะเลาะละ เพราะพลังชีวิตเราอ่อนแอเนี่ยนะคะหลังวันที่19ไปตัวตนเจ้าชะตาเริ่มมีความเข้มแข็งช่วงนั้นอาจจะดีขึ้น แต่ก็ไม่ได้ 100% นะคะจะให้ดีแบบ 100% ก็นู่นเลยหลังวันที่26ดาวอังคารย้ายนะคะย้ายจากเรือนอริออกมาช่วงนั้น ดีแล้วนะคะเพราะฉะนั้นใครคาดหวังอะไรเกี่ยวกับความรักในเดือนนี้ ไม่เป็นจังหวะชีวิตที่ดีนะคะไม่เป็นจังหวะชีวิตที่ดี แต่อะไรอะไรที่จะดีขึ้น เริ่มผ่อนคลายขึ้นก็หลังวันที่19ดาวศุกร์ เริ่มย้ายเนี่ยอันนี้ผ่อนคลายขึ้นละแต่ถ้าจะดีเกี่ยวกับความรัก 100% ก็หลังวันที่26ไปนะคะก็จะมีความมั่นคงขึ้นจะมีความ เข้าอกเข้าใจกันได้ดีขึ้นนั่นเองเพราะฉะนั้นในเดือนนี้โดยรวมประคับประคองเรื่องการงานการเงินความรัก ประคับประคองหมดแต่ก็ไม่ได้เลวร้ายนะคะไม่ได้เลวร้ายเพราะว่าดาวมันก็จะมีการโยกย้ายอยู่ มีการพัฒนากันอยู่ จากดาวพุธเนี่ย หลังวันที่7ไปเนี่ย มันก็จะเริ่ม เราก็เริ่มผ่อนคลายมากขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน นะคะเรื่องความรักเนี่ยมันก็จะเริ่ม สบายใจขึ้นมาเปราะเป็นเปราะออกมาเนี่ยนะคะเพราะว่าดาวพุธเนี่ยถ้าอยู่ในราศีเมษวันที่1ถึง7เนี่ย เป็นศัตรูพระราหูแล้วก็อยู่กับดาวศุกร์ด้วยแล้วอยู่ในเรือนปัตตานีของเจ้าชะตามันก็รบกวนจิตใจนะคะเกี่ยวกับความรักคู่ครองเนี่ยนะคะแต่พอดาวพุธย้ายออกไป1ตัวก็เหลือแค่ดาวศุกร์ดาวราหู ก็เหมือนผ่อนคลายขึ้นแต่ก็ไม่ได้ 100% เพราะดาวศุกร์ก็มาตรฐานเป็นประอยู่นะคะ แล้วก็มีพระราหูกวนอยู่แล้วในเรือนปัตตานีเนี่ย ขัดแย้งกันได้ง่ายนะคะ แต่เมื่อดาวศุกร์ย้ายไป วันที่19ไปเนี่ยดาวศุกร์ย้ายไปเป็น เกษตรถึงแม้จะอยู่ในเรือนมรณะมันก็ผ่อนคลายขึ้นเยอะ แล้วก็ดาวอังคารเนี่ยที่ย้ายเข้าไปอยู่ในเรือนอริเนี่ย ก็ก่อกวนเนี่ยนะคะก็จะทำ ดาวเจ้าเรือนปัตตานีเนี่ยอยู่ในเรือนอริก็ก่อกวนในเรื่องปัญหาอุปสรรคความรักได้เนี่ยนะคะแต่เมื่อดาวอังคารเนี่ย ย้ายออกนะคะย้ายออกวันที่26ช่วงนั้นอาจจะเริ่มดีขึ้นนะคะดีขึ้นแต่ว่าเนี่ยนะคะต้องระวังอารมณ์นะคะเท่าที่เห็นเนี่ยเพราะอังคารเนี่ยนะคะอยู่ร่วมกับดาวราหูในช่วงนั้นหลังวันที่26ไปเนี่ยมันร้อนแรงหน่อยนะคะอันนั้นเราค่อยมาว่ากันนะคะเพราะว่ามันก็จะเข้าสู่ปลายปลายเดือนแล้วนะคะก็ฝากไว้สำหรับคนลัคนาราศีตุลสรุปก็คือประคับประคองจิตใจดีๆทำอะไรให้ช้าๆหน่อยนะคะมีสติ นะคะใช้ชีวิตแบบไม่ประมาทก็จะไม่เกิดปัญหานะคะสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีอย่าลืมสร้างกุศลในการไหว้พระสวดมนต์เจริญภาวนานะคะแล้วชีวิตท่านจะราบรื่นค่ะ สวัสดีค่ะ